สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามแลง พามาให้อาหารปลาจ้ะ อาหารปลาดุก ปลาดุกเลี้ยงไว้กินจ้ะ เหลือโตใหญ่กินบ่ทันก็ขายจ้ะ ช่วงนี้ช่วงปีใหม่ ขายดีอยู่จ้ะ มื้อละ 5-6 โล มื้อละ 10 โลก็ถึงค่ะช่วงนี้ ไปให้อาหารด้วยกันนะคะ เย้ เม็ดอาหารปลาดุก เยอะเลยค่ะ ไปดูใกล้ๆ กันจ้ะ ไปดูใกล้ๆ นี่ ดำปิ๊ดเลยจ้ะ ปลาดุกอุยนะคะ ปลารอดไซส์ เลี้ยงแล้วตกเกรด เราก็เอามาเลี้ยงไว้กินเรานี่แหละจ้ะ เลี้ยงจนกว่ามันสิใหญ่ กินไปเรื่อยๆ จ้ะ พี่น้องก็ฮู้ว่าเราเลี้ยงปลาอยู่แล้ว เขาเจ้าก็ถามหา ถามหาบ่มีปลาบ่ มื้อนี้ก็เอาไปขาย ได้ ซุมื้อก็ได้มื้อละ 5 โลแหละ ก็พอได้กินได้ใช้อยู่จ้ะ มื้อละ 300-400 แต่ถ้าแบบช่วงเทศกาลช่วงหยังลูกเต้าเขามา เขาก็ได้กิน อยากกินแนวนั้นแนวนี้ ย่างกินคุยกันเล่นก็ได้ขายหลายอยู่จ้ะ ช่วงเทศกาลนี่ประมาณ 10 โลขึ้นจ้ะ ก็ได้กินได้ใช้นำปลานี่ล่ะจ้า เลี้ยงปลาก็พอได้กิน ได้เทิงเงินก้อน ได้เทิงเงินรายวัน หามาเลี้ยงไว้เด้อจ้ะเด้อ ปลาดุกปลานิลเลี้ยงไว้ในบ่อ พอประหยัดอาหารจ้ะ ช่วงนี้ โอ้ย เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้แพงแพง มีแต่แนวแพงๆ จ้ะ หมูก็แพง ขนาดเรามีปลาเองเด้อหั่นน่ะ รายจ่ายเรายังหลายเลย เหมือนเราเลี้ยงปลาไว้กินเนาะ ปลานิล ปลาดุกจั่งซี้เนาะ เบื่อปลาก็ซื้อหมู ก็ยังรายจ่ายหลายอยู่จ้ะ ซื้อหมูซื้อไก่ เบื่อปลาก็กินหมูกินไก่จ้ะ ประหยัดไปในตัว เศรษฐกิจพอเพียงจ้า เลี้ยงส่งบริษัท โอ้ย ตัวนั้นตัวใหญ่มากเลย หัวมกโกกเลยนะ เลี้ยงส่งบริษัทก็ได้ก้อนจ้ะ เงินก้อน 6 เดือนจั่งได้เทื่อหนึ่ง แนวหมู่นี้ก็หาคัดโตเศษโตเหลือเขาไปขาย พอได้กินรายวันจ้ะ วันละ 300-400 ก็พอได้อยู่จ้ะ พู้นน่ะ มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยปนกันไปค่ะ แล้วแต่ขนาดปลานะคะ โอ้ เลี้ยงไว้กิน ก็พอได้เบิ่งเล่นอยู่ค่ะทุกคน ขึ้นมาโชว์โต เห็นน้ำนิ่งๆ นึกว่าบ่มีปลา หว่านอาหารเข้าไป โอ้ย สุดยอดเลย ลืมล่ำลืมล่ำจ้ะ ปีใหม่นี้คิดเมนูไว้เลยค่ะ อยากกินอะไร ปลาดุก ปลานิล หมู ไก่ เนื้อวัว นั่นตั่ว ปาร์ตี้ ห่าลางคนเขาฮู้ว่าเรามีปลาอยู่ตลอดจั่งซี้แหมค่ะ เขาก็มาถึงบ่อเลยเดะจ้ะ มาถึงบ่อ มาดูบ่อ แล้วก็อยากได้แบบสดๆ เอาจัก 2 โล 3 โลจั่งซี้ ก็เอาได้ง่ายอยู่จ้ะ บ่ยาก ใส่ลอบแป๊บเดียวติด ลอบหมู่ที่มันเป็นแบบกลมๆ แหมจ้ะ รู้จักลอบบ่ เป็นกลมๆ เอาอาหารไว้ข้างใน คือจั่งไซล่ะจ้ะ แต่ว่ามันเป็นแบบรุ่นใหม่ เอาอาหารห้อยไว้ข้างใน แล้วก็เอาไปวางไว้ ขุดดินน้อยๆ ปลามันก็เข้ามากินหัวอาหาร เอาไว้บ่พอ 30 นาทีจ้ะ ได้เต็มลอบเลยจ้ะ หลายคัก พอได้กินได้ใช้นำเขานี่ล่ะจ้า มีนกกามา รู้มุมกล้องด้วยนะเนี่ย รู้ว่าเราถ่ายแล้วก็บินหนี อันนี้บรรยากาศบ่อพักจ้ะ บ่อพักน้ำ เวลาจับปลาเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำปลาดุกเนี่ยค่ะ มาไว้ตรงนี้ พักน้ำไว้ แล้วก็เอาปลาที่มันบ่ได้ขนาดมาปล่อย ก็เลี้ยงปลาต่อไปอีก น้ำอันนี้ก็เอาไปหดผักได้เด้จ้ะ หดผัก น้ำขี้ปลานี่ผักงามงาม ผักงามก็กิน เหลือผักเหลือก็เอาไปขายเหมือนกันจ้ะ ซุมื้อนี้อิหยังก็เป็นเงินเป็นทองเบิดเนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากัน ขายอันที่เฮามีไปซื้ออันที่เฮาขาดจ้ะ ถือว่าให้มีเงินเข้ามือซุมื้อซุมื้อ เงินก้อนก็เก็บไว้ใช้หนี้ใช้สินจ้ะ เงินกินก็หาขายไปรายวัน มื้อละ 100 200 300 ก็ว่ากันไป เงินที่เฮาเลี้ยง เฮาส่งบริษัทเป็นก้อนก้อน เฮาก็เอาไว้ใช้หนี้ค่างวดรถค่าหยังไปจ้ะ นี่ล่ะจ้ะชีวิตชนบทซุมื้อนี้ต้องเฮ็ดหลายอย่างคือกันจ้ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดแต่ข้าวอย่างเดียวเด้อจ้ะ เฮ็ดทุกอย่าง <laughs> เฮ็ดข้าว เฮ็ดปลา เลี้ยงงัว ปลูกผักขาย เฮาสิได้มีเงินใช้เนาะค่ะเนาะ คันซั้นนี่ เฮ็ดแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนี่ โอ้ เกิดว่าเลี้ยงปลาบ่ได้กำไร งัวราคาตกจั่งซี้ ก็บ่ได้ ซุมื้อนี้เฮ็ดอิหยังต้องเฮ็ดหลายหลายอย่างพร้อมกัน อันหนึ่งได้ อันหนึ่งบ่ได้ โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอิหยัง พาไปเบิ่งไข่เต่าค่ะ เต่ามาไข่ไว้ออกไปน้อเนาะ แต่ว่าก็โดนเติบแล้วจ้ะ นี่ๆ รอบๆ อุปกรณ์ อุปกรณ์ดักปลา อันนี้รอบ อันนี้ที่เต่านามาไข่ไว้นะคะ เราจะแอบดูเต่า ไข่เต่า ดูตู้ มีอะไรมาเจาะไข่เต่าไหม ค่อยๆ เปิด กลัวเจองู ว้าว ยังอยู่ดีอยู่ค่ะทุกคน เขายังไม่เพาะเลยนี่ ไข่เต่านะคะนี่ วันนั้นเต่านามาแอบไข่ที่นี่จ้ะ ไข่เต่า ขอให้คลอดปลอดภัยนะลูกนะ บ๊ายบายจ้ะทุกคน บายแล้ว พามาชมชีวิตตอนเย็นจ้า